สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ อันนี้นะคะก็ถึงเวลาบีบน้ำนมแล้วค่ะ
ไป ไปเร็วไป ไป
นี่อันนั้นก็ล่างละก็ไล่มาเลยค่ะที่ก็จะขั้นแบบนี้นะคะ
ไปพี่สู้ไป
พอแล้วเซ่
ไป
คนสวย
เห็นมี่แบบนี้ดื้อต้องนี่ไป เร็ว ไปเร็ว
อ่าเยลลี่ มีชื่อทุกตัว อันนี้ไม่ใช่ชาลีลาผมเป็นชายไทย แบบชิวๆอะไรลุง
อุ้ย ลืมเลยนี่หายมันเก็บมาเลยคุณนายยังไม่มาเลย โอ้
<laughs> ป่ายังไม่มา
พี่นอนหลัง โอ้ตายแล้ว
ตะโกนเรียกอะ <laughs> ยังไม่ยังไม่ผ่าต้องซักผ้าตะทุกครั้ง อันนี้รอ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 นะคะ
ห้องน้ำ
อ๋อ
ไปแล้วใช่ป่ะ
เช็ดยังไงอะลุงลุงต้องสอนนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
แม่ต้องไปใกล้ๆด้วยนะ จะนั่งตรงนี้ไม่ได้นะ
เออเอาโอ้อันนี้
บอกแล้วคลิปไหนไม่ได้กวนมันอยู่ไม่ได้เขาไม่ต้องมัดขาลุง
ใส่ตากล้อง
เขาควาย
กันกันมัน
ใหม่
อืม
เขาเตะ
ระเบียบมันกิน
เขาเตะเขาเตะ
ทุกตัวเลยแม่ลุง
เอ่ออันนี้สามตัวพ่อชุดนี้สามตัว
อ๋อ เออ ไอตัวนี้นี่ สุดยอดเลย
ถ้าเขาไม่ดื้อเขาจะไม่เยี่ยวเขาจะไม่ฉี่ ถ้าเขาดื้อเขาจะเยี่ยวเขาจะฉี่
ดื้อจริง
มันเป็นมันเป็นบัวใหม่บัวควายใหม่ควายใหม่
ควายใหม่ อ่า
ควายใหม่ เป็นแม่สาวใหม่
เออแม่สาว
ควายสาว
ควายสาว
หนึ่งสองสามสี่
ไปลุกไปลุก
อ่ะลุงเคยหนูตัวที่สี่อะ
โอ้ตัวที่สี่
ตัวที่สี่เช็ดได้ไม่เป็นไร
นี่เองตัวก็ลุงผูกเอง
เออเอาผ้ามาไม่ใช่ เอ้ยตัวที่ห้าตัวที่ห้า
อ๋อ
เอาเอาเอาผ้ามาจะบอก
ไม่พลาดเนาะ
อ่ะลุงต้องทำให้ดูก่อนไง
เออเอาผ้ามาก่อน
อ่าผ้า
นี่เดี๋ยวเราเอาผ้ามา ผ้าอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราบีบน้ำไม่แห้งบีบน้ำไม่หมดอย่างนี้
มา
แล้วก็
มา
จับแบมืออย่างนี้ นี่
อืม
จับแบมืออย่างนี้ แล้วก็เช็ดเลยแล้วเช็ดเลย เช็ดตามหัวนมทุก มันมีอยู่สี่เต้าก็เช็ดสี่เต้า เช็ดสี่เต้า
อ๋อแบบนี้
อ่า เช็ดสี่เต้าอย่างนี้ นี่เช็ดสี่เต้าอย่างนี้
ขอจับนมหน่อยนะ
เออ ขอจับนมเธอหน่อยนะอ่า
อ่า ไปเขียนมี่
ไป
ไปเขียนมี่ เขียนมี่ได้
เคมีไหน
นี่ตัวนี้เขียนมี่ได้
นี่นี่เราก็ทำอย่างนี้ก่อน
อ่า มาทางนี้สิ
ไปทางนู้นสิ
อ่า
เกือบแล้ว
อ่า
นี่ขอจับนมเลยนะ
ไม่เป็นไรเขียนมี่ไม่เป็นไร
อ่า อ่าเจนี่จับนมหน่อยนะ น้องนุ่นขอจับนมหน่อยนะ
นี่ก่อนแล้วจะ
ใช่ ทุกเต้าเลยนะ ได้ครบสี่เต้าหรือยัง
ยัง
ให้มันแห้งเสด็จ อ่ะก่อนจะรีดนม
ก่อนจะรีดนมต้องต้องเช็ดให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวมันจะเปื้อนไปกับน้ำนม เฮ้เฮ้ขอบคุณนะ
โอเค
ตัวนั้นแหละตัวนั้นใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ตัวนี้อันนี้ใช้ไม่ได้ที่จับแล้ว
อ่ะใช้ไม่ได้ อ่ะพอทดลองก็ดูรีดแล้ว
อ๋อที่จะล่าใส่ถังนี้นะคะใส่ถังนี้
ใช่เช็ดถังนี้ทำความสะอาดแล้วเช็ดถังนี้อ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เฉย เฉยลูก
เนี่ยเวลา
ไม่ไม่เอาไม่ดื้อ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 ยืนดีๆเอ้า
อันนี้ นี่คือรีดนม
ไม่ได้เปิดเลยเฉยๆลูกเฉยๆแม่
ดื้อ
ยูซูรีดนมลูกรีดนมยูซูรีดนมลูกเอ้าทำไมลมมันไม่ขึ้นวะโอ้ย
น่าล่มไม่ไป
ลงมันก็มีตัวโอ้ยก็เปิดมาเลย
อ๋อ
อ๋อ
คิดแล้ว
ทำไมทำไม
อ๋อ ลมมันไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้ ใส่ไหม
ดีซูไม่ดื้อลูกดีซูไม่ดื้อ
นี่นมก็จะออก
เฉย
ก็จะรีดจนกว่าน้ำนมจะไม่จะไม่มีเนาะลุงเนาะ
ยืนดีๆฮะ
รีดจนกว่าน้ำนมอะไรหมด
ใช่จนกว่าจะหมด
ใช่
ก็ประมาณตัวหนึ่งก็อยู่ราวสักยี่สิบห้านาที
ยี่สิบห้านาที
นานนะถ้าวัวห้านาทียังหมดแล้ว
อืมน้ำนมก็ออกตึงตึง
นมออกหรือยังหนูก็รู้ได้ออกแล้วยัง
หืม
นมออกหรือยัง
มันจะไม่ออก
ออกแล้ว มันยังไม่ออกเลย มันมันเริ่มยดนิดนิดหน่อยหน่อยๆเนี่ย ตรงน่ะ
เอาไว้แม่สาวก่อนอื่นขอล้างน้ำหน่อยนะ
มันทำไมทางนั้น มันก็ทะขา
นาฬิกา นาฬิกาไม่ดื้อนะลูก นาฬิกาไม่ดื้อนะ
ดื้อเป็น
ไม่ทำไมเปิดนม
เป็นสาว
นาฬิกาไม่ดื้อนะลูก
ลุงยังไม่ยังไม่เช็ดเลยเด็ดตัวนั้น
นะ
ตัวนั้นยังไม่เช็ด
กล้วยใหม่อะเนี่ยให้ลูกมันไหนเป็นไร
อ๋อ
ไม่ดื้อนะลูก นาฬิกาไม่ดื้อนะรีบนมนะ ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อรีดนมลูกรีดนม นาฬิกาไม่ดื้อลูก
อืม
เฉยๆลูกเฉยไม่ดื้อลูกไม่ดื้อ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 นาฬิกา นาฬิกาไม่ดื้อ
นาฬิกา
ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆเร็วนาฬิกายืนดีๆเร็วยืนดีๆยืนดีๆเร็วเร็วเร็ว
เอาหัวขึ้นข้างบนหน่อยเอาหัวขึ้นข้างบน
เนี่ยคน
แม่
พี่ใบมันเหยียบสายตัวนี้
ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อมาริกา
เนี่ย มันยากตรงนี้แหละ
อันนี้มันแชมป์
นี่
ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
พี่ใบตัวนี้
เป็นคนอะ
เออไปชนเขาทำไมเดี๋ยวดีๆเหยียบสายลมเฮ้ย
ลุงลุงมันเหยียบสายนม
มานี่ยก มานี่ มานี่ยก ยกขานี่ยก มานี่ มานี่ ยกขา ยกขานี่
เออ นั่นดิ
เดี๋ยวดีๆ
บอกดีก็แล้วโหสุดยอดเลยครับ นี่ตัวนี้ที่ไม่ดิ้นคือเป็น เอ่อ ตัวนี้แก่แล้วเนาะลุงเนาะ
กล้วยสาวกัน
มัน ควายสาว
ใช่
แต่มันไม่ดื้อ มันถูกรีดบ่อยแล้ว
อ่าอันนี้มันออกนานแล้ว
ออกนานละ
มันไม่ดื้อ
แต่เนี่ยเพิ่งออก
อันนี้เพิ่งออก เพิ่งออกสามตัว
เพิ่งออกสามตัว
เออตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
อ่าเหลืออันสุดท้าย ก็เวลารีดนะคะก็สามสิบนาทีเนาะ
โอ้ โอ้ เป็นแผลเวอะเลยนี่หว่า
เป็นไร อ๋อ มันถูกอะไรมาลุง
ก็ชนเลย
เนี่ยมันก็จะชนกันแล้วก็จะเป็นแผล อันตราย หน้ามันก็ออกเรื่อยๆเดี๋ยวรอเรื่อยๆแล้วหน้ามันก็นมมันก็ออก ส่วนพ่อก็นอนชิลสบายเหลือเกิน
หมดว่างแล้ว
ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
มี
นี่ทุกคนหน้ามันก็ไหลแล้วน้ำนมก็ไหลออกมาแล้ว
มี
ไหลแล้วตรงนี้มันไหลแล้วเนี่ยไหลลงมาแล้วนี่เลย
ว้าว อืมตรงนี้ก็ไหลมันก็เข้าขวดนี่นะครับ
อันนี้แหละ แต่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 
ขวดหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาที
มีอ่านาฬิกามีมาเอ้ยไม่เสียแค่ก็
อืม
ก็ที่ที่ไป
เริ่มไปเรื่อยๆทุกตัวนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะใส่ ตัวนี้ใส่ตัวแรกเนาะมันก็เลยเร็ว
ใช่ตัวแรกตัวแรกนมออกแล้วนะคะ
อืม ออกละ
ตอนบ่ายนึงมันจะเห็นลุงบอกว่ามันจะได้อยู่ประมาณโลหนึ่งต่อตัว
โลหนึ่งต่อตัวอ่าฮะ นี่ก็ถือว่าเร็วนะ
เพราะว่านี่เป็นควายแม่สาวเนาะมันก็เลยยังได้น้อย ถ้ามันเป็นแบบ
นี่ตัวนี้ก็ออก
ควายลูกสองลูกสามแล้วมันจะได้เยอะเห็นไหม
ตัวนี้ออกดีมากเลย
เห็นไหมออกแล้วเริ่มออกแล้วตัวที่สอง
นี่ตัวนี้เริ่มออกแล้วอ้ายตัวดื้อ ตัวนี้ตัวดื้อ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย